โกงหลังเนี่ย
สองคัน แล้วจังได๋ล่ะ
อยู่วัดจังไดล่ะบัดนี้
เอาซอยบ่คันหนึ่งมึง
เอามาคนมันเที่ยวเจ้า อยู่ โอ้อยู่ ตึงแล้ว โอ้โกงแล้วโกงแล้ว อยู่บ่เนาะอยู่ โกงแข้งอยู่บ่เนาะเอาอยู่อยู่ดอก มันได้กินปลาขาวผม กลางน้ำบ่โอ้เอ็นได้แล้วนี่ไปไทยบ้านเฮาครับผมนั่นน่ะเอาไปปิ้งเนี่ย ปิ้งกินกับตำบักถั่วแซ่บคักเนี่ย สุดยอดอ่ะย้ายมานี่แล้ว
เฮียดีต้น
ไปไทยโอ้
เฮียดีเฮียดี
นี่ได้ไปไทยนำเขากันครับนั่นน่ะ นี่ คันแรกคันแรก
แน่นอน
เออนั่นอยู่เดี๋ยว เอง สิรุดไปเบิ่งกูปลากระสูบใหญ่ถือเบ็ดอีกแล้วครับ
ยังอยู่เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
กันสองกันสอง
โอ้
อุ้ยอยู่แล้วอยู่แล้ว
ปลาอีไทยครับผม ปลาขาว ผลงานเพิ่นได้โอ้หลายเติบอยู่ ปลานิ่นตัวงามอยู่เด้เนาะนี่ เอ้ยอย่างเยอะเลย ปรับไม้มื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ เบ็ดเพิ่น4คันนะ พูนทุนเพิ่นล่อไว้อยู่ใกล้ๆพุ่น ที่เขาทุนก็มีแต้มครับปลามันเขาล่อไว้ โอ้นี่คันไม้ไผ่บ่เนี่ย มีชิงเหลียว ทีมงานอยู่บ้านมาตกปลาครับผมนี่ ตกมือมันปลาบ่ค่อยเข้ามื้อนี้เพิ่นว่า โอ้ได้ส่ำนี้ก็พอได้ปิ้งแล้วคันค่ำมาเนี่ย กว่าสิฮอดค่ำก็สิได้หลายกว่านี้อยู่ โอ้ชิงเหลียวยาวเนาะของเจ้าเนาะพี่อ้าย ครับของพี่อ้ายเพิ่นครับโอ้ก็สิพอได้ของเพิ่นนี่อ้าว พอได้ปิ้งอยู่มื้อนี้คือบ่เข้าอีหลีเหรอปกติได้หลายกว่านี้บ่
เขาแน่นอนอยู่
ทั้งพุ่นก็พอได้ปิ้งอยู่กันล่ะทั้งพุ่น ครับผลงานอ้ายเพิ่น นี่เพิ่นได้ปิ้งใหญ่อยู่แล้วเนี่ย สองปิ้งอยู่ครับขนาด ครับหมายตกปลาชิงหลิวทั้งหน้าดินก็ตกได้ครับผมว่าก็สิลงมาตกอยู่ดอก ครับบรรยากาศก็เป็นตะตกครับเงียบดีครับจุดนี้ ครับนั่นน่ะลงเบ็ดได้จนหอดค่ำแล้วครับ ของผม บ่เข้าจักตัวเลย ชิงหลิวเพิ่นก็ได้แน่อยู่ครับนั่นน่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นแก่ตู้ไหมครับผมเจอกันมื้ออื่น เดี๋ยวมาซ้ำอีกรอบ นี่ลงเบ็ด2 ชั่วโมงเงียบครับ เพราะว่าบ่ได้รอไว้นะครับผลงานชิงหลิวแรงเนี่ยโอ้ยปลาขาวไทยปิ้งกินมื้อแรงนี่แซ่บอยู่ ครับผลงานหน้าเพิ่นได้ครับ
ตั้งว่าแข็งใหญ่ป่ะ
ใส่ตัวได้ปลาแข็ง โอ้นี่บ่ถือว่าเพราะว่าได้กลางคืน
มัน
โอ้ ขาวไทยเอาไปย่างเด้เนาะสุดยอดสวัสดีครับนานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับนานา ช่องตกปลาหาอยู่หากินทุกรูปแบบสไตล์อีสานครับ นี่ก็ออกมาตกปลาเช่นเดิมครับผมนานา หมายเก่าหมายเดิมจุดเดิมครับ อ่างเก็บน้ำเขื่อนห้วยตึ๊กชูครับผม นี่ครับมากับทีมงานเพิ่น คือเก่าครับผม ผมก็ลงเบ็ด4คันครับผมนี่เช่นเดิม นานาเพิ่นก็มาตกชิงหลิว ครับ ครับผมเหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็น้ำหมักผลไม้รวมผสมกับไผ่เขียวครับโอเคครับวันหน้ามาลุ้นนำกันครับ ว่าสิมีแต้มบ่ครับมื้อนี้นี่ก็เป็นมื้อที่2ครับตกปลา ครับ ใหญ่เราเพิ่นใส่เหยื่อประสูตรครับนานาครับเพิ่นเอาปลาหน่อยใส่ครับ คันหนึ่งอยู่นี่นี่ปรากฏว่าถือครับผม ประสูตรตัวงามอยู่ดอก เห็นดึงกันยิงๆอยู่ครับ
รุดแล้ว
ฮะ โอ้หลุดจังได๋ยวบๆอยู่นั่นน่ะ
บ่ เป็นปลาหน่อยมันฟูกันผุดวะ
มาโอ้ยดูอยู่ด้วยนะอยู่โอ้ฝีมืออีหลีเนาะ พูดครับ ตัวใหญ่เติบอยู่เลยนั่นนั่น คลองบ่ โอ้ ศูนย์ใหญ่ โอ้ย
บ่ลองน้ำบ่ได้
โอ้ผ่านผ่านผ่าน
รุดล่ะ
นี่ครับเหยื่อลูกปลาโอ้ผ่านเลยเนี่ยเกือบรุดเนาะ
เดี๋ยวรุด
สูตรใหญ่
ต้องลองน้ำดึงบ่ได้มันดึงบ่ได้
โอ้ยหมากเบ็ดหน่อยๆหนึ่ง อยู่เสย ใส่ใหญ่ปานไหน ครับนั่นน่ะโอ้ปลากระสูบครับถือเบ็ดเพิ่นเอาเหยื่อปลาหน่อยใส่
อยากจะเศร้า
เอ้ยเบียกแต่เช้าเลยพี่อ้ายเจ้า <laughs> มาแล้วเช้าเนี่ย โอ้เอาแต่เช้าเลยเนาะ โอ้เซียนเพิ่น นั่นล่ะ นี่แล้วใส่ย่างแซ่บๆเนาะโอเคโอเคหมาน
โอ้อยู่
ตึงแล้วตึงแล้ว
อยู่รู้เว้ย
แล้วเต็มแล้วโอ้ยคือดึงแห้งกันเนาะ
บ่บักใหญ่เนาะ
โอ้ยเป็นไงเลยวะเนี่ย้
โอ
ครับขนาดเตรียมแล้วของมื้อนี้ครับ <laughs> ใหญ่ครับ ถึงตะโก้วิ่ง ครับนามาอีกแต้มครับผม เปิดกล้องว่าท่านครับฝนมันตกครับนี่กำลังมาหอดกำลังสิตั้งกล้องกำลังสิกางร่มนี่ครับ ฝนมันตกไปมามันกินพอดีก็เลยวัดก่อน เดี๋ยวมันสิรุดครับนะครับนานาแต้มสองครับมื้อนี้ ใส่งามอยู่ดอกครับ นี่ครับตีไปแถวต่อนี่ครับ
เอาเห็นปลาเก่งแล้วป่านนี้ไม่ใหญ่เนาะ
มา
ใช่แต่ว่าพี่
โอ้ตัวใหญ่ซะเนาะบ่เนี่ย ปกติประสูตรพอดีเลยรุ่นนี้ ว้า
ก็ประสูตรเบ็ดลังนึงอย่างนั้น
โอ้ย ตัวนี้ล่ะมาเรียนเหยื่อข่อย
แล้วจึงว่ามันบ่ถือเสีย ก็ประสูตรเบ็ดลังนึงเสียบกัน โอ้กินไงกินดีเลย น้ำเปล่าบ่กินไม่กิน เอามันขึ้นมาแม่ เอาละสอง ตกน้ำอีกเลยพอยางนี่
อยู่แล้ว
สวนเลยนั่นอยู่แล้วนั่น
อยู่ เป็นไดก็อยู่
โอ้
ยังล่ะเคยวิ่งตกน้ำ
ยิงตกน้ำบ่เนี่ย โอ้เห็นอยู่เว้ยบ่ดูบ่อยู่ อิหยังวะ อยู่เฉยวะ
หวานง่ายพอเนาะ เป็นปลาไปเลย มันปลากินอยู่แล้ว
มันก็ต้องดู
ตัวหมกแห้งอยู่บ่เนาะเอาอยู่อยู่ดอก
อยู่นี่ตัวนี้อยู่นี่
พันปันนี่ แห้งปานนั้น อยู่ที่ว่าจังไดล่ะ
โอ้ย
บ่ได้เปิดโทรศัพท์ซ้ำ
อ้าวบ่ได้เปิดบ่ เปิดอยู่โอ้ยตัวข่อยพี่อาเจ้านี่ครับหน้าช็อตเด็ดมาแล้ว
เดี๋ยวนี้ปิดจะตก ตกน้ำ
นี่แหละใส่งามอยู่ดอก ปลากำลังเขา
อามั่งเลย
ปลามั่งปลามั่งปลาเก่งกันอยู่กัน
เก่งมานอกแล้ว
มันมาแล้วครับเต็มที่สามครับ
ไปหมด
โอ้ยจะเป็นอยู่ใกล้แต่น้องคนก็ได้
นี่เหรอ นั่งโดนกัน โอ้ โอเคเนี่ย พันโกงว่าเขาเนี่ยเติมรถเต็ม
ยินตัวนี้
อันนี้
โอ้ยพอเดินกินดึงแห้งเกิดมันเบ็ดตกน้ำ มาใส่ติ่งอยู่ดอกซ้ำนี่ ครับนั่นน่ะ โอ้ย ครับ
วิ่งข้างหลังเด้อ
ใส่กำลังพอดีครับผมนี่ เหลือมาล่ะ
เออของงานมุ่งมาอยู่
ครับตึกเบ็ดชินูเบอร์1ครับ โอ้ยคันเบ็ดเกือบตกหลายโลที่เนาะกินมันขึ้นบ่
ไม่ขึ้นกินขึ้น
แปลกเนาะ
ขึ้นเขาดีอยู่เขาว่าตอนปลาหน่อยเขาว่า แน่สองขั้นคุณโอ้สองขั้น
โอ้กินสองคันเลยบ่เนี่ย
สองขั้นแล้วจะไหน
ล่ะบ่เนี่ย
เอาซอยบ่ขั้นหนึ่งมึง
เอามาคนมันเที่ยวเจ้า อยู่
จะพิษไม่มาหรอก มันโอ้ยของบ่นี่ โอ้ยยกขึ้นมาสูงหนึ่งนะ
โอ้ยของเงื่อนบ่เนี่ย
ก็หลุดเลยหลุดเลยหลุดเลย
มันปล่อยที่บ่หลุด
โอ้ยงาใหม่ปลาแลนออกก็หลุดจริง
โอ้ย
ของงาใหม่
บ่ได้พ่อโตบ่เนี่ย
ของงาใหม่แต่ปลามันแลนออกจริง
เขาบอกมันขี่ได้ใหญ่ บอกมันขี่เลย
ป้าอีหยัง
นี่เขาแข็งเลยเนี่ยเป็นไง
มันมาเป็นฝูงเลย
มันเป็นฝูงนี่นี่ปลาฝูงหนึ่งเลยอยู่
ไปมันผ่านกัน
โอ้โกงแล้วโกงแล้ว
อยู่
มันสูงไว้มันสูงไว้
มาแล้วมาแล้ว โอ้ย
งามงามงาม
ดึงขับแต่ว่า
งาม
โอ้งาม
เออ ครับนานาไม่เต็มครับผม
ที่มาดูซ้อมตัวกันรุ่นนี้นะ
เอ้ยดึงคักขนาด จะถือใจเลยดึงแต่ละเทือเนี่ย
ลบต้นไม้ว่าได้อยู่
อัดหลังอยู่ ดิ้งไปหน่อยนะ เบิดคักเนี่ย
ท่านเคยเคี้ยวผมอยู่ ผมว่าที่รอบอ่ะ
หน่อยนึง
ฮะ
ก็หน่อยเดียว นั่นนั่นขั้นแรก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 
น่ะอยู่ได้เนี่ย
โอ้ ขึ้นนักกว่าโอ้คือบ่อนใจครับแต่ปลา
มาอีกแล้ว
เอาแล้ว
ครับนานามาอีกแต้มครับผม
เขาห้ามแล้ว
ปลากระมังเช่นเดิมหรือปลาเก่งบ้านเฮาครับ สะสมแต้มไปครับนานา ปลามากินช่วงบ่ายครับผมปลาส่งเขาฝนมันตก
ของได้
นี่ครับผมใส่มือนี่ครับเป็น
กินทั้งเขาเหรอ
น้ำหมักผลไม้ร่วมผสมกับไผ่เขียวครับผม ไผ่เขียวแปดเสี้ยน
ยังไงบ่กัน
นี่ยังอ่ะ บ่
นี่วงไหนล่ะ
มันได้กินปลาขาวผม
ก้างน้ำบ่โอ้เอ็นได้แล้วปะเนี่ยเอารุดโอ้บ่รุดเว้ย โอ้โหโหโหผ่านแล้ว
ครับ
ขาวโอ้ปลาแข็ง
มามังกรจะได้ยายเอ้ย
อันแรกอยู่เลย แรกปลาหูแข็งหมดหรือปลาหยัง ปลาเก่งหน่อย ครับนะปลากระมังครับผม
แล้วโอ้ไม่แล้ว ตัวหน่อยว่าตัวนี้ โอ้หนักเลยตัวหนักเว้ย้
โอ ใหญ่แห้ง มาทั้งงาเลยปะเนี่ย ครับบอ
ดึง ไปใช้งานมา
<laughs> ได้สองเลยครับ <laughs> สองตัวครับตัวนี้ <laughs> ปลาใหม่ กับปลาขาว โอ้เนาะ
แห้งได้ปลาหน่อยเขาฟังเรื่อง
อ๋อ โอ้โห
เอาแม่ขั้นแรกเลยเฮ็ดแล้วพอดีทำมา
แหลกมากอ่ะ
สายงานเลยอยู่แล้ว
เป็นจังไดเป็นจังไดโอ้อยู่ท่าน
อยู่แล้วอยู่แล้วปลานั่น
มาอีกแล้ว มันบ่บอกสิใส่เดียวก็เอาใส่คือเก่าแล้วเนี่ย น่าหัวแข็งมันอยู่ไหนคือหัวอ่อนบ่
หัวแข็ง
หัวแข็งบ่
หัวแข็ง
เอ้ย แข็งบ่แข็งบ่หูแล้วมื้อแลงสิไปทุบเบิ่งสิแข็งบ่ อย่าได้ถือมีโตอย่าได้พาเครื่องนึงเท่านั้นแหละ
กำไรสวดเบิ่งมันแสบวะ
มันหมานครับนั่นน่ะ
เนี่ยเขาเล่าเรื่องใส่เลยมันคือว่าสวดเหรอ ไอ้ที่มาสวดก็ไม่ต้อง
เอาแม่ขั้นสองขั้นสองทำงานอีกแล้ว
ใช่ล่ะ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
ว้า หมุนติวๆมาเลยนะ เอ้อพี่ใหญ่แท้ว่ะ ว้า ใหญ่แห้งว่ะเอ้ย
มันก็ดิ้นแห้งเถอะ
มันแม่นบ่พี่ไอ้
นะ
มันแม่นบ่มันก็ดึงแห้งแท้
เสร็จแล้ว เล่นหมอของผม สองตัว
เนาะ
วัดแล้วเว้ยตัวใหญ่
เอาอีกแล้วเว้ย โอ้โหโหโห
ปีนคันโกง
สุดยอด
เขาบ่ได้ไล่หรอกมัน
ไปก็จับเอา
เขาเล่นบ่ม่วนนะ อุ้ยขั้นสองขั้นสอง
โอ้ยเว้ย
อุ้ยอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
โอ้โห กระมังแล้วก็ดึงไปสิเนี่ย
กำมังอีกแล้ว กำมังอีกแล้ว
ขึ้นนักแต่ว่าเกาะก้างวะ
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยหามึงเกาะงาใหม่
รุดบ่
รุดต่ำ โอ้ย
ดึงแห้งนี่เนาะ
แห้งทีนี่มันมาถืองาใหม่พอดีมันเกาะมันต่อ อู้หากนี่จะเป็นหลายเว้ย อู้เสียดายตัวใหญ่เด้ หนักมาเลยไหม
อืม
นั่นแหละมันกินหลายเทื่อแล้วเลย ผมจะอยู่บ่ เงียบ
ดึงแห้งบ่
มาต่อซื่อๆ รุดเลยละ
กินและบ่ยาย
บอกว่าให้ข้ามาขั้นแรกขั้นสองมันก็มาให้อีหลีกันเนี่ย
กินเลยน่ะเพิ่นหู้ของเพิ่นว่ะ เนี่ยภูมิเพิ่นนี่แน่นอนว่ะ
ไปไทยนี่
ไปใส่ติดแล้วปะนี่
เรียนแล้ว ไทยท่านแล้วถึงขั้นเลยที
เป็นไงซ้ำ
ขั้นแดงอยู่เลยเนี่ย
ฮะ มันดึงอยู่อ่ะ ตะกี้อยู่บ่บางหัน
มันจะกรีดมันก็งอกไปหน่อยหนึ่งอยู่
บ่ลองมาวัดมาเบิ่ง มันบ่คือกับปั่นเหงื่อไหมเนาะ
นั่นขั้นสองอุ้ยไปโกงเลย
เนี่ยตัวนี้พอดี
อู้
กำลังสิวัดตัวนี้
ไกลๆไปดิ ระวังระวังของ
โอ้ยหลุดต่ำ
อุ้ยยังล่ะ
เอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่ง
ปล่อยหยัง
โอ้ยดึงถึงขั้นตกน้ำ นี่มันมาเกาะใหม่นี่หลุดเลย
มันเบียงหน่อยเดียวเอง
หยังวะตัวงามหนึ่ง
ถ้าเนี่ยมาขั้นเพิ่นเขาของตุ่ม
แต่แม่มันกันเลย
โอ้ขั้นมาโกงเนาะ
โอ
ซารุ่นน้ำได้เมื่อกี้นี่
้ มันหมุนติ้วมันเลยมันด้านมาเรื่อยๆนี่มาเกาะใหม่อยู่ไกลๆนี่หลุดต่ำคนอุตส่าห์ยกขึ้นบักสูงหนึ่ง
เพิ่น อุตส่าห์พานมาหมดเลย
เสียเลยวะ แต่สิได้ตู้งามๆในกระบอกเด้ใหญ่เติบเลยนี่
ในของเขาแดงๆสมๆนี่เพิ่นมากหลาย
มันบ่กินเฮ็ดจังไดก็บ่กินเนี่ย
เพิ่นดำๆนี่เพิ่นยังบ่เห็นเพิ่นว่า
นั่งมัดมือก็บ่ได้กิน
เนี่ย
โอ
ขั้นแรกขั้นแรก
้ แน่นอนอีหลีเว้ย
แน่นอนแท้
เหงื่อดีเนาะ มื้ออื่นมาซ้ำอีกทีนี่เพิ่นนี่ เร็ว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 
นี่ฝากขั้นในเด้อมื้ออื่น
มื้ออื่นมาซ้ำ
เอาแรงกับป้าอีก
ค่อยๆมื้ออื่นมาซ้ำอีก
เนี่ยยังมาเกี่ยวนี่อีกบ่เนี่ย
ป้าเขาของเพิ่นนี่
ผมก็กินด้วยกันนี่อยู่ที่ แต่ว่าขันปลาเนียน มัน เห็นดูดีกว่า
ของข่อยมันกินอยู่บ่ยาก มองบ่
เจ้าโตเบ็ดจังไดเจ้าคือบ่ฮู้ว่าป้ากินป้าบ่
บ่เคยตกปลา
โอ้ยข่อยเบ็ดแนมไปข่อยก็สิฮู้บ่
ครับนั่นน่ะ ปลายังก็ปลาหัวแข็งบ่เกิน
เจ้าบ่อยากข่อยตัวเจ้าว่าป้ากินเบ็ด
ผมบ่เคยตกปลา
ไม่ปลายังแบบ
ผมบ่เคยตก
ไหล
ที่ใส่สิ ที่ตาที่
มันไล่ตัว เห็นบ่
แม่บ่เห็นนั่นเห็นสักคันนึงอ๋อมันถึงแล้วเด้นั่นเร็วเร็ว
นั่นนั่นยวบน่ะถือกว่าเนี่ยอยู่
ถึงแล้ว
ขั้นเก่าพี่ใหญ่แต่ว่าหยวบแห้งเออนั่นอยู่
ขั้นแรกอ่ะโอ้ยถึงแล้วโอ้
อยู่เดี๋ยว
ย เร็วเร็วเร็ว
เอง
เร็วเร็ว
สิรุด เบิ่งกูปลากระสูบใหญ่ถือเบ็ดอีกแล้วครับ
เด้อนั่น ยังอยู่เร็วเร็วเร็ว ผมเห็นมันหยอบรถเติบเลย
ไปเนี่ยหลายเจืออยู่
ยังแห้งว่ะ
โอ้
ตัวนี้ใหญ่อยู่
สุดยอดสุดยอด
โอ้
อู้ดินคักแห้ง
โหหลุด
ไม่รู้บ่ ปลากระสูบใหญ่ครับนั่นน่ะ เวียดพี่ไอเพิ่น ตัวที่สองมื้อนี่
เอ้าหลุดบ่ บ่เรียนล่ะมัน
เอาคือดินเนี่ย
ขึ้นมา
อู้ดินตามๆว่างั้นน่ะโอ้อยู่นั่นน่ะ ลากขึ้นมาพี่ไอลากไปทางหลังเจ้าพี่
เดี๋ยว
ทั้งพี่มันมียาเนี่ย
โอ้ย
อู้ สูตรใหญ่ครับนั่นน่ะ
ถอนไงก่อน
ปลากระสูบใหญ่โอ้ ว้าย
เห็น
โอ้ เอาจนได้เนาะ เอ้ยใส่งามเลยวะเนี่ย
ตกหลักนี่พี่
โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวบางหันน่ะ โอ้ย
อะไรวะ
ครับนั่นน่ะ ปลากระสูบใหญ่ครับ
ระวังระวังเบ็ดมันเกาะ
ครับ กินเหนียวลูกปลาครับ ใส่ไว้ มันประมาณจัก6
เกือบ
ขีดหมดป่ะเนี่ย
6-7 ขีดนี่แล้วประมาณนี้ละ
โอ้ ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวมือเสาอีกครับ มันแล้วมื้อนี้อยู่ป่ะ
บ่ติ้งวะ ขอจะซื้อ
ล้างแรงนี่3เทื่อแล้วได้เนี่ย ตั้งแต่ตีลงไปที่แรกอะ
ขนาดแดดบดเนี่ยนี่คันแดดออกมันสิกินกว่านี้เลยพอสุกินโปดกว่านี้ ไล่ เลยไล่กินปลาหน่อย
กำลังจะกระตุกปลายเบ็ดออกเมื่อกี้นี่ เจ็บเบ็ด แล้วแต่สองมันคือ ลืมสอง เขาต้องลากลอกหน้ามันถึงบ่หนักนะ
เอ๊ะยังไปฆ่ามาอีกวะเนี่ย โอ้ยกูเกิดกันเขางามพอดีเลย ออกมา
ลงไปหักเป็นหยังเหรอ
ได้แล้ว
มือมันก็ได้เหรียญม้วนตัว
โอ้ยปลากระมังครับเนี่ยนะ นี่
น้ำบ่ลึกเกิน
รอบค่ำครับผม สะสมแต้มครับ
เอาสูงสูง
ผ่านอยู่ครับมื้อนี้โอ้เกาะสองหมากเลย
แท้ รู้เหลี่ยมมึงละทีนี้
เก็บเบ็ดแล้วบ่พี่เจ้าพ่อแล้วบ่
โอ้ยลุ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 ย
ฮะ ก็เพิ่นได้กระสูบตัวใหญ่รอบค่ำมันพ่อเลยเนาะ
มันได้สองโต้นี่คุ้มเลยเลย
เอ้เอาอีกแล้ว ยอด
นี่เป็นอะไร
แล้วแต่มันได้
โอ้เร็ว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 
อ้าวโป่งละเอาเนี่ย
ไปเลยอยู่เลยเว้ย
ไปโดดแล้วมันโป่งกัน
โอ้ย
อยู่บ่วะอยู่เว้ย
หลุด
ข้ายังวะกำมังคือเก่าบ่
โอ้
โอ้
แต้ม
ครับนั่นน่ะโอ้ดึงแห้งๆตัวน้อยๆนี่ ครับ มัน มาเรื่อยๆ ปลาขาวพอได้ปิ้งอยู่ครับนั่นน่ะ
ตีเสนาม
มันกินได้มันอยู่ดีนะนี่
สิไล่ออกจากไว้มันเลย
มันกินพวกผมใช้ไมันอยู่
อืม
นั่น
นี่
โอ
เฮ้ย้ไทย นี่ มาแล้วบ้า
ใส่เอา
ใส่ใส่ใส่พาโซ่เบิ่งไปอยู่ไทยเนี่ย นี่ไปไทยบ้านเฮาครับผมนั่นน่ะเอาไปปิ้งเนี่ยยิสปิ้งกินกับตำบักถั่วแซ่บคักเนี่ย
เป็นคือไง
สุดยอดอ่ะย้ายมานี่แหล้ว
นี่ต้นใหญ่หนึ่ง ต้นดำ เอามันตก ขึ้นหินเลย สาวเร็ว
โอ้ เอฟเลยปะ
เอาพาสาวขึ้นมาทีละ เอานี่ไม่กอกันเลย
บ่ดูดอกจำบักว่ะ ที่หลักคือว่าเอามาทายร่วมกันหมดเลย
ครับนี่ผลงาน ทีมงานมาตกปลาครับอยู่เพื่อนมาเนี่ยโอ้ยปลาขาวอยู่ไทยครับขนาด หมู่บ้านก็ได้ประมาณนี้แล้วเนาะอ้ายเนาะ มื้อนี้ก็ประมาณนี้อะโอ้ได้สองตุ่น ทั้งได้ต้มทั้งปิ้งครับเนี่ย เตรียมเลยตัวนี้ก็เฮ้ช็อตเด็ดอยู่นี่ครับนั่นน่ะ ปลากระสูบใหญ่ครับนี่สองตัว ใส่เบ็ดเอา <laughs> เบ็ดกันในไฟเอา ที่เหลือกับปลา ตกกิ้งหลิวครับนี่มื้อนี้ปลาบ่ค่อยเข้าเพราะว่าอากาศมัน ฝนมันตก ลมก็แรงครับ นี่ครับของพี่เคยผม <laughs> ตกเล่นๆม่วนๆครับ ชมบรรยากาศไปนำ โอ้มากันทุกคนอยู่ดอกครับ อ่ะยาย ปลาก่อนโอ้ยายเพิ่นก็ได้พอปิ้งอยู่ดอกเนาะยายเนาะ เออมื้อนี้ประมาณมาได้ทุกเทื่อ นี่ครับยายเรามาตกทุกมือครับอยู่เขื่อน ยัดเราไหลก็ได้อยู่ บางงวดเราได้4-5 โลพุ่นครับบางมื้อ
ไอ้
มื้อนี้ปลาบ่ค่อยเข้าปานใดครับมื้อนี้
เสียบมองไหนมันข้างหลังหรือข้างหน้า
ยายเพิ่นขยันอีหลียายเพิ่นสุดยอดเลยตกปลาก็เก่งอีก
เกาะหลังกับเกาะหางมันผมใส่ละกอน
ลูกปลาดุกมา
นะครับนาๆมาเบิ่งผลงานของผมครับ
แต่ว่าหมากี่สิ
นี่มื้อนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่ดอกครับนาๆเนี่ย พอได้กินอยู่
ก็หลังไว้สองอันเลย
ว่ามื้อนี้อากาศบ่ค่อยเป็นใจปานใดคันแดดออกดีๆนี่ก็สิได้หลายกว่านี้ครับ
ไงผมก็สิเกาะ
ปลาเขาดีอยู่ครับหลุดก็หลาย ครับส่วนมากก็ปลาขาว
เอาก็หมาสิดีเพราะว่า
ปลานิ่นน้อย
หมาที่ไงนิดหน่อยเกาะ
ปลากระมังครับหรือปลาเก่ง
แต่ว่าให้มันถือ
โอเคครับนาๆก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับผม
บ่เรื่องมันกัดหาง
ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ
ถึงเมื่อ
สวัสดีครับ โอ้เบิ่งปลาหน้าคนใดมื้อนี้ได้ตัวใหญ่ครับ เพี้ยนอยู่ตัวใหญ่พุ่น โอ้หลายครับ โอ้ใส่ง่าย โอ้เกือบโปโลแล้วตัวนี้เนาะ แต่เพี้ยนใหญ่ ยอดเลย ตกอยู่หันฟ้าเลยข่อยปลาตกมาได้ครับผมมาย่าง ครับย่างกินกับส้มตำครับ โอ้หอมครับนั่นน่ะ สุดยอดเลยครับย่างปลา ปลานิลปลาอีไทยครับผม ปลาขาว ส้มตำปลาย่างแซ่บๆ